มาแล้วครับ รถซื้อแกงนะ สดน้ำฮ้อนๆนะครับ วันนี้ จะแกงผักกาด ใส่ ปลาทูเค็งนะครับ ได้ปลาทูมา2ตัวเนาะ เอาไปตำใส่น้ำพริกนะครับ ขาดไม่ได้กันนี่เลย ปลาร้านะครับ เอาปลาทูเข้าไปโซะเนาะโซะแล้วก็ ไปใส่ในน้ำ น้ำนี่ตั้งให้มันเดือดนะครับ ใส่น้ำพริกเข้าไปก็เอา ผักกาดเข้าใส่ผักกาดผักจี เด้อ บ่เผ็ดกับอัน จีพริกแห้ง กับเหมาะครับ